ไอ้โฟนไหนวะเนี่ยตัวทิ้งอ่ะ เอาตัวทิ้งไปไหนวะเนี่ย นี่เหรอ
นั่นแหละฮะ
งงมั้ย
โฟกับโซเลนอยต่อกันอีกอะ โอ้เดือน เครื่องยี่ห้อเดียวกันไม่ใช่หรอ ไหนวะพีพี ของสะอาดอยู่นี่ได้อยู่นะ พอได้พอได้ กี่คนไม่เยอะ
ใส่กล่องมา แต่เนี้ย
อืมวางยา
วางมาตัวเองทั้งวันได้เลย ลองเชิง
มาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ลองเชิงไง
อ๋อมาที่ด้านหลังกันเดียว
อืม
เออว่ะมันล็อกน็อตนะ หายไปอันนึง มันหักหรือเปล่าเลยถอดออก
ไม่รู้นะไม่มีรอยไขนะ เครื่องนี้ไม่น่ายากอะ
สบาย เรียบร้อยต่อ
โอ้โหเห็นสายปวดหัวเลย เอาสายสีนะจ๊อบสีน้ำเงินสายที่ขาต่อนี่ก่อน นี่ไม่ผ่านเองนะผ่านปั๊มได้ยังไง
ก็ทำไมเราจังวะ
ไม่รู้เลย ปั๊มไม่ค่อยแรง
ออกจากสามตัวล่างแล้วก็ผ่านปั๊ม น้ำไหลเบาอยู่นะ นี่นะครับน้ำสามตัวแรกปล่อยออกมาอย่างนี้ครับใสพอใสแล้วก็ต่อเข้า membrane ต่อ โอเค น้ำไหลออกจาก membrane ครับ
ร้อย
ลองวัดดูก่อนที่จะ นานกว่านี้นะ ออกจาก membrane ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับวัดดูก่อนเลย ประมาณ โอ้ยสี่สิบเก้า
เฮ้ย
เร็วมาก
ทำได้ไงอ่ะ
ลองดูอีกรอบ
สามสิบหก
ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย สิบแปดแล้วจบ ไปเลยพี่ โอเคนี่ต่อน้ำเข้าถังแล้วครับลองมาดูว่าทำไมต้องไล่น้ำไล่น้ำทิ้งอีกรอบหนึ่ง
อื
ดูนะครับดูสีดูสีเนี่ยดำเลยไหม ดำเลยไหมดำจากคาร์บอนนะครับ ถึงแม้เราจะไล่น้ำทิ้งก่อนก่อนเข้าถังมันก็พอเสียบเข้าถังมันมีแรงดันจากถังครับดำสีดำจากคาร์บอนก็ไหลออกมาดี บางคนเขาเสียบแล้วก็ใช้เลยนะครับไม่ไล่น้ำทิ้งนะครับนี่ไม่ได้เลย โอ้ถังแรงนะ ถังแรงมาก ไล่น้ำง่ายอย่างเงี้ยถังแรงอย่างเงี้ย น้ำรั่วนะครับเมื่อกี้ออกจากข้อต่อ
ปิดนะ
คือเราเราถังแล้วครับ
ปิดทั้งหมดเลย มาถามว่าปิดหรอกมั้ง
โอเคตรงนี้ก็รั่วแล้วอีกจุดหนึ่ง
อ่างใต้ปั๊มอ่ะ
งอเลย
ใช่รูล้างลงไปอ่ะ อืม แล้วไปเฮลิคอปเตอร์เลย รั่วอยู่ดิ
เฮ้ย
โอ้
เป็นข้อต่อไหมเนี่ย
มันเสียแล้วนะ มาดูก่อน
เสียเอง
ไม่ทำอะไรไม่ได้ถอดสายออกครับผมตรงเนี้ยเห็นซึมก็เลยทำดูเลย ซึมไม่สบายใจหรอกนะ
เปลี่ยนข้อต่อหนึ่งจบ จบแล้วแหละ ข้อต่อใหม่
เคยเปลี่ยนไหมนะเคยทำอะไรรั่วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องหายเลย
ตามอายุ
อือหือ ตึงเป๊ะเลย ฮะ
วันจันทร์ยังมี
อาจารย์อีกอะ
โอเคจบนะ
จบผมก็ไม่รู้แล้ว
โอเคอันนี้ทิ้งน้ำมาสักพักหนึ่งนะครับประมาณสิบนาทีแล้ว น้ำจากถังนะครับอันนี้ออกจากถังแล้ว เหลือประมาณสามสิบ ก็ต้องเปิดทิ้งไว้หน่อยนะครับสักครึ่งชั่วโมงเอ้ย สักหนึ่งถังอะให้น้ำเต็มถังอะ ถังหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ทิ้งให้หมดเลยแล้วก็ใช้ได้ เพราะค่าน้ำมันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำมันก็อย่างนี้นะครับถ้าใช้เลยกรองเสร็จใช้เลยไม่ได้หรอก บางคนก็ทำงานแค่แป๊บเดียวนะครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเปลี่ยนไส้กรอง RO จบเลยนะคนกิน ลองดูดิ สามสิบกว่า